สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดตัวเกมนะ GTASAN นะครับ ก็ อันดับแรกให้คุณไปดาวน์โหลดแอปนี้มานะใน Play Store นะครับ โอเคกดเข้าไปเลย เข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นตัวเกมที่ผมทิ้ง Link ไว้ให้นะด้านล่างนี้ กดไปหนึ่งทีครับแล้วก็กด Extract here ครับอันที่สองนะ รอมันแตกไฟล์ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดูเลยนะ เดี๋ยวหาว่าเข้าไม่ได้ รอมันแตกไฟล์ครับเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนแตกไฟล์เสร็จเลยนะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมมาสอนแบบแป๊บเดียวนะเพราะมันลงง่ายมันลงง่ายมากเลย เพราะมันลงง่ายนะ แป๊บเดียว มันยังมีคนที่สอนอีกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ก็ พอเราเอ่อ พอเราแตกไฟล์เสร็จแล้วนะ ก็ มันจะได้สองอันนี้มา นี่ จะได้ตัวเกมกับไฟล์เกมนะ อันดับแรกให้คุณไปโหลดตัวเกมนะครับตัวเกมก็คือ gtasan dot apk นะตัวนี้ด้านล่าง เป็นเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กดเอ่อไปหนึ่งทีแล้วกด install ครับ กดติดตั้งนะ รอมันแป๊บหนึ่งครับ ช่างมันนะครับ เสร็จแล้วก็เอ่อ เดี๋ยว เสร็จแล้วก็เราจะมาวางไฟล์เกมนะ ก็คือ com the rockstar game นะครับ กดค้างครับแล้วก็กด copy หรือกดรูปกรรไกรก็ได้ครับกดคัดผมจะกดคัดนะ เสร็จแล้วก็ กดออกมาครับ เข้าไปที่ Android ครับ Data นะกดวางแล้ว มุมขวาล่างนะ เนี่ยพอวางเสร็จแล้ว เข้าเกมเลยครับ เนี่ยลงง่ายไหมท่านผู้ชมเด็กอนุบาลยังลงได้เลย ไฟล์เกมผมก็ทำไว้แล้วอ่ะคุณแค่ไปลงอ่ะ นี่นะ ได้ ปกตินะ ผมอัดคลิปไปด้วยมันจะเด้งอ่ะ เพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยไหวนะ ตัวเกมก็เก่าด้วย หนึ่งจุดแปด มันเป็น เอ พี เค เก่านะตัวเก่า นี่ มีมอนรถให้เล่นด้วยนะนะเดี๋ยวผมเลือก skin ให้ดู skin ก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่เสื้อเฮสุพรรณ เอ่อเหตุผลที่ผมมาแจกช้าเพราะว่าผม กว่าผมจะรวมไฟล์เสร็จอะแล้วผมไปทำไฟล์เกมพังก่อน ก่อนแจกอะวันเดียวอะโอ้โหแม่งไฟล์เกมพังอะเฮ้ย สวยอะครับ รถก็ ไอ้เหี้ยเป็นเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย ประมาณเอประมาณนี้นะครับรถ ผมก็ จะไม่ค่อยได้ลงอะไรไว้ให้นะครับ มอไซค์รถยนต์ก็จะมีนิดหน่อย มี อาร์ สามสี่ นะ นี่ไอ รถของพี่อะไรนะใน เจ เค อ่ะ นี่นะครับ เรามันโหลดเสร็จอะ นี่นารูโตะครับ ตัวเกมผมมันก็มีประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีอะไรหรอก ภาพมัน จะประมาณนี้นะตอนกลางคืน เจ็ดทาง ตอนคืนนี่ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจก mod ใหม่เรื่อยๆนะ แจกตัวเกมอะทำตัวเกมดีกว่าทำ mod มัน เหนื่อยนะ